โอเค ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม พบกับผมอีกครั้งนะฮะกับรายการน้ำมี่นะครับ ซี เอช เช่นเคยนะครับผม ซึ่ง เอ่อเดี๋ยวผมขออภัยเสียงที่เอ่อเสียงรถขายของด้วยนะครับผม โอเค วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Minecraft Pocket Edition Realms Alpha Build สอง นะครับผม ผมไม่รู้ว่าอ่านว่า Realm หรือเปล่านะผมอ่านว่า Realm แล้วกันนะ โอ้ทำไมต้องกระแดะด้วยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วมันเขียนว่า ศูนย์จุดสิบห้า ใช่ไหมไอ้ข้างบนอะ ทีเนี้ยผมคิดว่าเขาทำการทดลอง Realm เฉยๆ ของใหม่ก็ยังไม่มา เขาก็เลยเปลี่ยนจาก ศูนย์จุดสิบห้า เป็น Realms Alpha นะครับผม ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาแก้อะไรบ้าง แต่เท่าๆที่ผมเล่นมาแล้วนะครับ ก็ยังเอ่อบั๊กก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับผม โอเค skin pack ก็ไม่มีมาใหม่นะครับผม อันนี้ก็เป็นของพวก Minecraft Story Mode นะฮะ โอเค ลองเข้าไปดูที่ Realm หน่อยแล้วกัน นี่ มี อ่า ไม่มีอินไว้มานะฮะ ก็ ยังไม่มีใครคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผมรีวิวไปนะว่าใครอยากเล่น Survival Realm กับผมนะครับผม เดี๋ยวก็คงได้ถ่ายแล้วล่ะถ้าไม่มีใครมาเล่นด้วย เดี๋ยวชวนเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วกันเนอะ โอเค ส่วนพวกนี้นะพวกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ยังไม่มีตัวไหนที่ปรับเป็นเวอร์ชันเดียวกับ Realm เลยนะฮะผมก็ยังไม่มีนะฮะ โอเค ลิงก์นะครับผมอยู่ใต้คลิปแล้วก็ผมได้ทำการก๊อปลิงก์มาจากพี่ akeky นะครับผมหรือ channel ของพี่ akeky นะ ก็ไปดูกันได้นะผมผมก็มาจากพี่เขานะครับ โอเค คงไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็ผมไม่รู้ว่าเขาได้ทำแมวอะไรไปบ้างนะครับผม ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนอะ ก็ผมขอจบคลิปอ้อเดี๋ยวก่อน มันจะไม่สั้นเกินไปนะผมก็ใครที่อยากเล่น Minecraft Realm กับผมนะฮะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำการแอดไปนะครับผม เต็มสิบคนนะครับ ตอนนี้ผมเอาเพื่อนเข้ามาแล้วหนึ่งคนก็เหลือที่ว่างอีกแปดคนนะ เพราะว่ารวมผมด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามเพื่อดูการพัฒนาคลิปของผมต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ